สวัสดีครับ บทที่ 2 นะฮะกฎของความเป็นเจ้าของนะครับ ownership rules นะครับเรายังคุยกันต่อนะครับ แต่ว่าคราวนี้ขึ้นหน่วยที่ 2 แล้วนะครับ เรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ ก็ในเนื้อหาต่อไปนี้นะครับ เราก็จะพูดถึงเรื่องของเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องของว่าลิขสิทธิ์มีอะไรบ้าง แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของ public domain แล้วก็สัญญาอนุญาตแบบต่างๆเนาะนะครับ ทีนี้เรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์บ้างล่ะนะครับ มีประเด็นอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ ในหน่วยนี้นะครับเราจะพูดหลายเรื่องครับ ได้แก่ประเด็นเกี่ยวกับการใช้ผลงานที่มีลิขสิทธิ์นะครับ fair use นะครับคืออะไรนะครับสำคัญอย่างไร แล้วก็ plagiarism นะครับคืออะไรนะครับ แล้วก็ piracy นะครับ piracy นะครับ โอเคครับ เรามาพูดกันในเรื่องแรกก่อนนะครับ เรื่องนี้จะพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับการใช้ผลงานที่มีลิขสิทธิ์นะครับนะปัจจุบันเนี่ยนะครับรัฐบาลเนี่ยนะครับได้มีการแก้ไขพรบลิขสิทธิ์ฉบับใหม่นะครับก็คือพรบลิขสิทธิ์ปี 2558 ฉบับที่2นะฮะก็ได้ให้มีการคุ้มครองลิขสิทธิ์งานต่างๆเนี่ยขยายความคุ้มครองเนี่ยไปถึงโลกออนไลน์ แล้วก็ลิขสิทธิ์ของนักแสดงด้วยนะครับการคุ้มครองลิขสิทธิ์งานต่างๆจากกฎหมายที่ได้ปรับแก้ฉบับล่าสุดเนี้ยนะครับก็ได้ขยายความคุ้มครองไปถึงบนโลกออนไลน์ ลิขสิทธิ์ของนักแสดงเนี่ยครอบคลุมเลยนะฮะเช่น บทความหนังสือ ซอฟต์แวร์ เพลง รูปภาพนะครับภาพวาด ภาพถ่าย ภาพข่าว ภาพยนตร์ ละครต่างๆที่อยู่ในโซเชียลมีเดียนะครับรวมโซเชียลมีเดียทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook X นะครับ Line Instagram อะไรที่นับเป็นโซเชียลมีเดียก็ได้หมดเลยนะฮะ และก็ที่สำคัญนะครับมีการเพิ่มบทกำหนดโทษนะครับที่ศาลเนี่ยมีอำนาจสั่งให้ผู้ที่ละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับหรือสิทธิ์ของนักแสดงเนี่ยนะครับต้องจ่ายค่าเสียหายเพิ่มขึ้นไม่เกิน 2 เท่านะครับของค่าเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับหากมีหลักฐานชัดเจนว่าเป็นการเจตนาโทษฐานละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับมีโทษปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาทเลยทีเดียวนะครับและถ้าเกิดมีการกระทำความผิดเนี่ยนะครับมีเจตนาเพื่อการค้าด้วยนะฮะมีโทษปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 800,000 บาทนะหรือว่าจำคุกมีจำคุกต่างหากนะหรือจำคุก 6 เดือนถึง 4 ปี หรือจะเอาสองอย่างเลยทั้งจำทั้งปรับเลยนะฮะผู้ใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับจึงต้องระวังกันเป็นพิเศษนะฮะเพราะว่ามีความเสี่ยงต่อการกระทำผิดกฎหมายได้ง่ายๆเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่ตระหนักถึงเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญาไม่มีความรู้ความเข้าใจเรื่องของกฎหมายทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่เราจะไปละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาโดยที่เราจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการอย่างนี้ก็ได้นะฮะลองดูนะครับถ้าเกิดนำข้อมูลของผู้อื่นนะครับมาแชร์ในโซเชียลนะครับโดยไม่ให้เครดิตหรือว่านำไปใช้เพื่อการค้าโดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาตนะฮะอาจจะมีความผิดนะครับโดยกฎหมายฉบับใหม่เนี่ยนะครับกำหนดอัตราโทษขั้นต่ำไว้คือปรับ 10,000 ถึง 100,000 บาทนะครับถ้าเกิดทำเพื่อการค้าก็อย่างที่บอกไปปรับหลักแสนเลยนะฮะหรือว่าทั้งจำทั้งปรับด้วยนะครับหากได้มีการละเมิดลิขสิทธิ์ของผู้อื่นไปแล้วทำยังไงล่ะนะครับเราอาจจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ไม่รู้นะครับแต่ถ้าเกิดพบว่าอ้าวได้ละเมิดไปแล้วนะฮะควรรีบติดต่อกับผู้ที่เราละเมิดนะครับโดยด่วนเลยนะครับเพื่อหาทางเจรจานะครับเพื่อที่จะผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับและแสดงเจตนาให้ชัดเจนนะครับว่าเราต้องรีบลบสิ่งที่เราโพสต์เนี่ยนะครับสิ่งที่เราละเมิดเขาเนี่ยนะครับต้องรีบลบให้เร็วที่สุดเพื่อป้องกันไม่ให้มันขยายเป็นวงกว้างต่อไป นะครับการโพสต์ข้อความที่ทำให้ผู้อื่นเสื่อมเสียนะครับแม้จะไม่ได้ระบุชื่อคนที่ถูกพาดพิง แต่ว่าได้มีการสื่อนะให้รู้ว่าหมายถึงใครเนี่ยตอนนี้เอาผิดได้แล้วนะกรณีนี้เมื่อก่อนเนี่ยเอาผิดไม่ได้นะครับปัจจุบันเอาผิดได้แล้ว เพื่อว่าเป็นการรักษาสิทธิที่ผู้ที่ถูกทำให้เสื่อมเสียนะครับการนำคลิปเพลงมาเผยแพร่ในลักษณะที่เรา copy link มานะครับหรือว่า embed code มานะครับ embed code มาฝังไว้ในเว็บไซต์เราหรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะครับคลิปจาก YouTube หรือแหล่งไหนก็ตามนะครับซึ่งมีเจ้าของลิขสิทธิ์อยู่นะครับเอามาแชร์ไว้ในเว็บไซต์หรือว่า Facebook หรือโซเชียลมีเดียของตัวเองนะครับกรณีนี้ผิดไหมนะฮะจริงๆต้องบอกว่าไม่ผิดนะครับไม่ผิดและไม่เข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยอ้าวเพราะว่าอะไรครับเราไม่ได้ไปทำอะไรเราไม่ได้ไปดัดแปลงงานอะไรของเขาเราแชร์มาใช่ไหมครับการเปิดวิดีโอเนี้ยนะครับมันก็จะลิงก์ไปที่ต้นทางนะฮะก็คือถ้าเกิดเราเอา embed มาจาก YouTube มันก็จะไปลิงก์ไปเปิดที่ YouTube ที่เป็นต้นฉบับนะฮะไม่ได้ทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยเสียประโยชน์แต่อย่างใดนะครับมันทำให้เกิดยอดวิวทำให้เกิดอะไรต่างๆนะฮะเราไม่ได้เอางานของเขามาแก้นะครับในกรณีนี้โอเคครับไม่เป็นไรไม่ผิดแล้วก็ไม่เข้าข่ายละเมิดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับรูปภาพหรือข้อความเรา Copy มาจากเว็บไซต์ทำยังไงนะครับต้องมีการอ้างอิงที่มาหรือให้เครดิตเสมอนะครับแล้วเราต้องพิจารณาประกอบกับเงื่อนไขต่างๆด้วยนะฮะซึ่งเงื่อนไขต่างๆเวลาเขาพิจารณาเนี่ยนะครับเขาดูเจตนาเราเนาะเช่นการนำไปใช้ในปริมาณที่ไม่มากนะฮะไม่ได้นำไปใช้เพื่อประโยชน์ทางการค้าหรือหากำไรในเชิงพาณิชย์นะครับไม่กระทบกระเทือนกับส่วนได้ส่วนเสียของเจ้าของลิขสิทธิ์นะฮะเช่นเอามาใช้ในการวิจัยเอามาใช้ในการศึกษา ซึ่งไม่ได้หากำไรอย่างเงี้ยพอรับได้นะฮะใช้ในการเสนอข่าวทางสื่อสารมวลชนนะฮะโดยมีการรับรู้ความเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ในงานนั้นนะก็คือพูดง่ายคือให้เครดิตนั่นแหละนะครับเอามาใช้ในการเรียนการสอนอย่างเงี้ยโอเคพอรับได้ต้องพอจะเจรจากันได้นะครับถ้าเกิดเราเกิดเอามาใช้แล้วเรา อาจจะหลงลืมเรื่องการให้เครดิตไปอะไรแบบนี้เป็นต้นนะฮะ ถ้าเกิดนำรูปภาพที่ไม่ทราบถึงชื่อเจ้าของลิขสิทธิ์ที่แท้จริง แต่เอามาจากเว็บไซต์ที่เผยแพร่ภาพนั้นมาใช้เนี่ยแล้วเราไปอ้างอิงหรือเราไปให้เครดิตกับเว็บไซต์นั้นนะพูดง่ายคือเราไปเจอรูปนี้เราไม่รู้ใครเป็นคนทำไว้ใครเป็นคนสร้างไว้ใครเป็นคนถ่ายไว้แต่มันอยู่ในเว็บเว็บหนึ่งนะเราไปอ้างเครดิตเราไปให้เครดิตกับเว็บนั้นได้ไหมนะครับถ้าเกิดไม่ทราบถึงที่มาจริงๆเนี่ยนะครับด้วยความสุจริตใจนะครับก็สามารถให้เครดิตจากเว็บไซต์ที่เข้าถึงได้นะครับโดยตามหลักแล้วนะครับเราต้องระบุให้ชัดเจนนะฮะว่าเราได้เข้าถึงเว็บนี้เว็บใดนะครับวันเวลาใดและต้องเอามาใช้ในปริมาณน้อยนะครับสังเกตดูนะครับเมื่อกี้ผมก็พูดถึงว่าเอามาใช้ในปริมาณที่ไม่มากนะหรือปริมาณน้อยนี่แหละนะครับตรงนี้แหละครับสำคัญเพราะว่ามันจะเป็นตัวบอกถึงเจตนาเราได้ว่าเราเนี่ยมี เจตนาชัดเจนที่จะละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเจตนาที่จะเอางานที่มีลิขสิทธิ์มาใช้โดยตั้งใจหรือเปล่า นะเพราะว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าเอ้ยมันไม่ใช่แล้วก็ต้องรีบจัดการนะครับหรือว่าเอามาใช้แบบปริมาณน้อยๆอย่างเงี้ยมันยัง พอที่จะอ้างอะไรบางอย่างให้มันมีน้ำหนักขึ้นมาได้นะฮะอันนี้คือมันสะท้อนถึงเจตนานะครับใช้ปริมาณน้อยไม่เยอะเกินไปนะฮะแล้วก็ไม่ควรจะใช้รูปภาพที่เป็นหัวใจหลักของผลงานนั้นๆที่อาจจะทำให้เจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับอาจจะสูญเสียรายได้ที่ควรจะได้จากภาพหรือชิ้นงานดังกล่าวนั้นๆนะครับสังเกตได้ว่ามันคือสุดท้ายมันก็เป็นเจตนานั่นแหละนะครับมันก็สะท้อนไปถึงเจตนาอยู่ดีนะครับ มีอะไรอีกครับกรณีที่เป็นเว็บไซต์ข่าวเนี่ยนะครับเอาภาพของดารานักแสดงเนี่ยนะครับจากโซเชียลมีเดียของเขา มาใช้ประกอบข่าวอันนี้เราจะเห็นบ่อยนะเวลาเราดูทีวีดูข่าวอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะไปอ้างข่าวว่าเนี่ยดาราคนนี้โพสต์ลง Facebook ของตัวเองโพสต์ลง IG ของตัวเองแบบนี้ทำได้ไหมนะครับอันนี้นะครับในกรณีที่เป็นนักข่าวเนี่ยนะครับมีข้อยกเว้นที่จะใช้ภาพประกอบข่าวได้โดยต้องระบุเครดิตการรับรู้นะฮะว่า เป็นลิขสิทธิ์ของภาพนั้นๆอย่างชัดเจนนะส่วนภาพดาราที่เขาเซลฟี่ตัวเองเนี่ยนะครับจะเอามาใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับมีคำแนะนำครับจากกรมทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยแนะนำว่าควรจะต้องทำการขออนุญาตที่จะใช้อย่างต่อเนื่องก่อนเพื่อความรอบคอบปลอดภัยนะครับ ในกรณีที่เป็นบริษัทนะครับได้รวบรวมบทความจากนักเขียนโดยได้รับอนุญาตจากผู้เขียนแล้วนะครับต่อมาเนี่ยผู้เขียนได้ ไปละเมิดลิขสิทธิ์นะครับโดยทางบริษัทเนี่ยไม่ทราบมาก่อนเลยนะฮะแล้วก็เผยแพร่ไปแล้วด้วยนะฮะเผยแพร่งานชิ้นนั้นน่ะออกสู่สาธารณชนแล้วนะครับบริษัทเนี่ย ต้องรับผิดไหมนะครับบริษัทไม่ต้องรับผิดนะครับเพราะว่าอะไรครับปกติแล้วเนี่ยนะครับโจทก์เนี่ยผู้ที่ยื่นฟ้องเนี่ยเขาจะฟ้องแบบเหมารวมนะฮะโดยบริษัทเนี่ยก็จะต้องโดนฟ้องไปด้วยนะครับในความผิดที่ช่วยกันเผยแพร่นะครับเขามีคำแนะนำอยู่ครับว่าถ้าเกิดกรณีนี้บริษัทเนี่ยนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยควรจะต้องให้นิติกรนะผู้ดูแลทางด้านกฎหมายของบริษัทเนี่ยนะครับทำสัญญากับผู้เขียนให้ชัดเจนนะครับบริษัทต้องทำการเช็คให้รอบคอบด้วยนะครับว่าถ้ามีการเผยแพร่มาแล้วเนี่ยเราต้องแสดงเจตนาแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับว่า เราไม่ได้มีเจตนาที่จะไปละเมิดลิขสิทธิ์เขานะครับก็ต้องรีบเก็บกลับมาโดยเร็วที่สุดนะครับเพื่อให้เห็นชัดเจนนะครับสรุปก็คือบริษัทเนี่ยสามารถที่จะอ้างไม่รับผิดได้นะครับเพราะว่าต้องมีการในกรณีที่ต้องมีการตกลงทำสัญญากับผู้เขียนให้ชัดเจนก่อนแล้วถ้าผู้เขียนไปเอาสิ่งนั้นมานะครับผู้เขียนเป็นคนไปละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับบริษัทสามารถปฏิเสธความรับผิดชอบได้นะครับอันนี้ก็ต้องคุยกันเนาะแล้วก็ต้องให้ฝ่ายกฎหมายเนี่ยช่วยดูแลตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องแสดงความบริสุทธิ์ใจด้วยนะว่าถ้าเกิดรู้แล้วว่าผิดลิขสิทธิ์จริงต้องรีบแก้ไขทันทีนะครับ ทีนี้ถ้าจะดำเนินการในกรณีที่ถูกละเมิดลิขสิทธิ์ทำยังไงนะครับ ผู้เสียหายนะครับเตรียมเอกสารส่วนตัวของเรานะครับแล้วก็สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับกรณีที่เสียหายต่อชื่อเสียงเนี่ยนะครับเหมือนกันครับเตรียมหลักฐานเลยครับที่พบว่ามีการกระทำความผิดเนี่ยนะครับ print capture หน้าจออะไรไว้นะครับหน้าเว็บไซต์หน้าแอปต่างๆที่เราพบเห็นการกระทำความผิดเป็นหลักฐานทั้งหมดเลยนะครับกรณีที่เสียหายต่อทรัพย์นะครับเตรียมหลักฐานเหมือนกันครับเช่นหลักฐานการโอนเงินนะอะไรที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินนะครับเอาไปแจ้งความที่สถานีตำรวจที่ท้องที่เกิดเหตุสถานีตำรวจนครบาลสถานีตำรวจภูธรหรือสถานีตำรวจที่ไหนก็ได้อย่างที่เห็นนะฮะสามารถไปเดินทางลองเดินทางไปร้องทุกข์ที่บก.ปอท.นะครับหรือกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดกับเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้เช่นกันอันนี้คือประเด็นในเรื่องของการที่จะถูกละเมิดลิขสิทธิ์โอเคครับเนื้อหาในส่วนนี้ก็สิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวต่อไปจะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาคุยกันดูครับขอบคุณครับ